สร้างเกมใหม่ในเว็บDek-D เฮ้ยเอา intro มา หลังจากคลิปที่แล้วที่แบบคนดูเยอะมาก เลยคิดว่าสร้างเกมใหม่ดีกว่า ครั้งนี้เราเลยจะสร้างเกมให้มีความยาวมากขึ้น ตอนจบที่มากขึ้น งานภาพที่สวยขึ้น และวางแผนในการเขียนเนื้อเรื่อง และเพื่อเนื้อเรื่องที่มีความหลากหลายมากขึ้น เราเลยไปหาดูพี่ไอโตะเล่นเกม Visual Novel หลายต่อหลายเกม ต่อให้จะเจอ RPG Maker แต่ก็เอามาใช้เป็น reference ได้เหมือนกัน และหลังจากเราได้ ref ทำเนื้อเรื่องกันเลย โดยเนื้อเรื่องของเกมใหม่เราคือ คุณได้ย้ายมาที่เมืองเทนกุ และได้เจอกับเพื่อนสมัยเรียนที่คุณแอบชอบทำงานเป็น barista อยู่ณคาเฟ่ชื่อดัง แต่ทว่าจู่ๆเธอก็ดูเปลี่ยนไป ในเกมนี้มี 4 ฉากจบและอีก 80 กว่าฉาก แถมในเกมยังมีเพลงประกอบที่เอามาจากอนิเมะเรื่อง Date A Live และ Date A Bullet ด้วย ใครอยากเล่นก็กดใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ บาย เฮ้ย อย่าลืมไปเล่นนะ